ไปน้ำไอถูกบ่
ถูกต้อง แม่น
ล่ำเขาตัวยาน่ะ
ได้บ่
ได้ได้
ล่ำเขาไม่ปิดเนี่ย
โอ้ล่ำสปีด
เป็นกอลัมปีด
ล่ำปิดเนี่ย
โอ้เปลี่ยนก่อนล่ำตก แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปคุยกันไหมดอกเดี๋ยวเราจะคุยกันไหมว่า
เอาพอหรอกทองท่านอยู่ดีเนาะ
ถ้าเออเรียกหน่อยไว้มือเดียวก็ได้
ยายกวนน้ำมันไปบ่กัน
เออยายจากก่อนมาไปก็ได้
ยายยายไปพูละทอน
เออยายก่อนของมา
ตอนเปิดฉากบ่
แต่ว่าต้องย่างคนเอกทอนมาหามันมาหอดสามคนบ่ได้
บ่เวลาว่ามันก็พอดีแล้ว มันบ่ยาวแม่นพอดีเลยมันกลมกล่อม
เออ ก็เออก็ต้องเอามือนี่ใส่ปาติโทอ้อมึงมาลำออดลำออยลำออยกันนี่หือหือวัวบักน้อยๆเนี่ยคักบักกลางนี่กันโหดบักใหญ่ๆนี่มึงจังไรครับ
แห้งจองหอครับ
จอมหวงครับปาติโท
ไปสูงอยากลำอยากเฮียน
กูไม่ได้ร่ำได้เลี้ยนนี่กูก็ยังเลี้ยงสู้ได้ฮอดสามคนนี่ซาดหมา ลูกมหาสีแดง
วันนี้มันไป
เออลูกหมาสีแม่มึง
วันนี้มันเป็นยังไงล่ะ อีบอยก็สิออกมา
นั่น
บ้านครอบครัวข้ามาไม่แต่ตีแต่ขากระแทกอันเดี๋ยวพออีแล้วอันแม่เพื่อก็หนีไปแล้วยายก็จักสิว่าสิส่งบ่มันว่าส่งอันแม่ใหญ่เฒ่าๆนี่ล่ะสิส่งไปเรียน
มันก็ล่ำเขา
แล้วก็ล่ำเขา
ล่ำเขามีก่อนล่ำบ่ถูก
น้องล่ำเขา
เออนี่เอาก่อนนี่ล่ำนี่บ่พอใส่ก็ได้
เราให้ได้มาสองคนนี่เตยพร้อม
แม่นเคยพร้อมน้ำกันเลยนี่เจ็ด
เออ เอาก้อนเขียนก้อนเตยเข้าไป
โอเค
เอาก้อนเอาก้อนที่แกว่านักดนตรีไม่ได้แกนี่นะ เอาไหมเอาเอาไหมเนาะ
เอาไหมเอาไหม
ไอ้จักรอบหนึ่งเอา
ไม่แต่ผมล่ำเลย
มาละทิ้ง
ตอนนี้หัวหน้าหนึ่งสุรชาติเฮากำลังติวเข้มครับผมพี่น้อง เอาน้องติวเข้มเอาน้องๆ
ได้ก่อน
กำลังติวเข้มเอาน้องลูกๆกันแล้วครับตอนนี้
กำลังติวเข้มอย่าลืมเด้อพี่น้อง 12 ตุลาคมมาเอิงไปเอกหน่อยนะครับกุมารน้อยพี่น้องกุมารน้อย
เป็นตะออนซ่อนหลายนะครับ
พี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวบรรยากาศ
มีพลาดหลายครับ
จังแม่นบุญบักเฮียม
บรรยากาศสดๆการซ้อมรำครับ
ได้มีลูกน้ำเขา แต่เมียเฮาคือสงสารลูกนางนอนยังบอนใสเขียนหัวใจในคำเบานางฟังเมียของเฮาลูกมาเบานางให้จม ลูกเบาแน่ผิดอารมณ์ทั้งตัวผมปากบ่ได้เมียมันอายด่าแต่แนว ผู้ฟังเอ่ยพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่ได้อีเฟืองก็มีลูกนำกัน แต่มันพี่สงสัยแปลกใจเอาเนื้อให้อีเฟืองมันบ่หักลูก มันมีแต่ตีแต่ด่าแต่ขาลูกอารมณ์มันเป็นจังไดกันเนี่ย
เฮ้ยบักเนี้ย
โอ้มึงมาแล้วบ่อีเมียตัวนี้
มึงเว่าเพื่อนกูสิหามันนึงหันนะ
กูว่าได้เว้าพื้นกูเว่าความจริงมันผิดแม่มันตีอีเมียปากหมา
บักผัวปากแมวแล้วเป็นมึงเป็นแม่มึงเฮ็ดอีหยังมึงเฮ็ดมึงต่างอีหยังไม่คนมาย่อยยังไงกูหาเงินหาข้าวไปกูใส่บ้านกูช่วยกูเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ้าง
โอ้โอ้เห็นกูแห้งเลย
ฮะ แล้วมึงไม่แดกขาได้แล้ว พอมาไม่ขาลูกนี่มันก็
อ่า
แม่ครับแม่ตีพอนะครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
แม่ครับ
โอ้
มาอยู่ยังต้องกูได้หน่อยนี่มาไหนก่อนลืมแล้วฮะมันมันคือเรื่องสงสารอย่างของสูงมันมันไม่เรื่องของเด็กน้อย
แม่เฟื่องครับ
ไปไปมึงบอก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 
น้องก็ได้บอกน้องก็ได้บอกน้องก็ได้บอกตีบักนี่ก่อนตีบักนี่ก่อน
ศูนย์ ยากน้ำกูมันยาก
เออ เอาตีมันตีไว้ตีมันไว้บักนี้ไปห้าม
มันยาก ยากยังน้ำกูฮะฮะแม่เพื่อนครับ
แม่เฟื่องครับ ไม่ว่าตีแบบฮัลโหลไม่ไม่เปิด
เรียกพี่น้อง
ฮัลโหล
มาเรียกพี่น้อง
เอาเปีย
เรียกพี่น้องครับ
พอพอพอจะอยู่นี่แมนปั๊บอันนี้แรงแสกมาเลยครับ อันนี้แรงแสกมาเลยบางลาแรงแสกมาบางนี่อันนี้ถอยลูก อันนี้ถอย
มันยากอย่างน้ำกู
เออ
มันเป็นเรื่องของกูวะ
อันลุกลุกเออ เออ เอาไหมแบบนี้เอาไหม
หายัง
เอาไหมเอาเอา
แม่ครับไม่ได้ตีพ่อครับบอกไม่ได้นี่แม่มันไม่เรื่องของกูมันไม่เป็นเรื่องของเด็กน้อยแล้วมาอยู่กับกู
ตีมันตี
หาเลี้ยงเก็บตัว
ตีเอาไว้
หาเลี้ยงเก็บตัว
เพื่อนครับจับไปเออจับลูกจับแม่เพื่อนครับ เออ
แม่เฟื่องครับตีลูกกีตาร์ครับ
แม่เพื่อนว่าให้บ้านไหนมึงเป็นบ่ครับ
แม่เฟื่องวายบายแม่เฟื่องครับ กูสิอายหีแม่มึงเนี่ย
มึงอีกคนนึง
มึงอยากจิตแม่นอนฮะมึงมีกี่คนมึงมึงมาอยากนะ
แม่ครับแม่แม่เฟื่องครับ
มันเป็นเรื่องของมึงวะ
แม่เฟื่องแม่เฟื่องแม่เย็นนอกครับแม่
ถอยอ้อนลูกลูก
แม่เฟื่องครับ
กอดกันมาเนี่ยกอดกัน
แต่ละมือแต่ละเว้นพ่อกับแม่ที่มีแต่ตีแต่ขากันนะครับ
ไปละลูกยัง
พ่อกับแม่พ่อยานลูกพ่อยานพ่อยานเอ่อพ่อกับแม่พ่อยานแกล้งทำกับน้องอยากอายบ้านอยากอายเมืองได้บอกครับแม่
สิอายหีอีพอหีแม่มึงอะมึงสิไปเอาซ่อนยังภาษาบ้านภาษาเมียงฮะ
แม่ครับ แกล้งทำกับน้อง
ว่าได้สอนคน
มีเรื่องสิมาบอกกับแม่เด้อครับแม่แม่ใจเย็นๆฟังแกล้งทำก่อนครับแม่
กูไม่เรื่องหยังโอ้โห
แม่ผมเอ๋ย
ยังบ่ดียังเบา
ผมมีขอก้าวเอาพะลงเราเป็นคำบอนสาธุขอลูกขอนำให้ลำเล่เด้อเจ้า ผมมีนาอยากไปเข้าโรงเรียนนอเขียนอ่านหมู่บักเอิงบักสงพานที่นางว่าลูกแม่เมาอีนางเป่าลูกแม่จำแม่เอ๋ย พ่อแม่เขาว่านั้น เอาใจใส่ศึกษา ส่วนตัวผมมีหน้าไม่ได้โทษแต่คำหาย
อยากเงินบ่ติ
ลูกเสียดายย่านขายนาท่านบ่มีวิชาเขาสิเอิ้นว่าคนเถื่อน
แมนอยู่ได้ครับแม่เฟืองว่าไปลูก
ลูกผู้อื่นเขาได้เรียนแม่บ่อายเป็นตี
แม่ว่าอายเพิ่นบอกครับ
ทางการนั้นสิใส่ความ
บอกกันสองคนน่ะลูกลาบลาบแต่ว่าเขาบอกว่าต้องบอก แต่มันเป็นการแสดงกิริยาท่าทางบทบาท
แม่ผม เอ่ยแม่ครับ แม่เขียนข้ามกับน้องไปเรียนสนอครับแม่
สูสิไปเรียนหาสิแตกนี่นี่มาสูก็บ่ได้ดอกพวกนั้นไปหาค้าขายขายผักขายหญ้าเอาเงินมาให้กูใส่
ได้หลายช็อตอยู่
มันก็สิมีประโยชน์ว่าไปเรียนตัวกูว่าให้สูเรียนว่าได้เป็นพันไหนกูก็ว่าให้สูเรียน
อีหามึงเอ้ย คนเบิดโลกมีแต่มึงนี่แหละบ่ส่งเสริมลูกเรียนนะนะ
หุบปาก
มันต้องเว้าเลย
คุย
เออมาอ่าพ่ออย่าอย่าฝ่าหมอนั่นอย่าฝ่าเว้าแม่ครับ
แม่ครับ
ไทยบ้านไทยเมืองไทยบ้านไทยเมืองเว้า
แม่แม่ครับไปบ้านในเมือง
เพิ่นก็เรียนเหมือนเด้ครับ
เพิ่นก็เรียนเบิดเด้อครับ
เอาที่เรียนก็ว่าว่าซุมื้อนี้ถ้าบ่ได้เรียนหนังสือ
ซุมือนี่ถ้าบ่ได้เรียนหนังสือ
มันก็ผิดกฎหมายเด้ครับแม่เฟือง
มันก็ผิดกฎหมายเลยครับแม่เฟือง
อันนั้นมันลูกไทยบ้านไทยเมือง
ภาษากฎหมาย
ภาษากฎหมายกูว่ายันมามันมาจับกูอยู่นี่ให้มันมาจับโลด
กำลังติวเข้มครับกำลังติวเข้มพี่น้องเอ้ย
กูบ่เข้าคุกย้อนบ่ได้ให้กูบ่เข้าคุกย้อนบ่ให้ซุ่มสูไปเรียนดอก กูสิเข้าคุกย้อนกูขาพวกมึงนี่ละเนี่ยเออกฎหมายมันเฮ็ดหยังบ่ได้เนี่ยบ่ให้ลูกไปเรียนเนี่ยเออ
กูมาเข้าคุกนั่นไปบอกมึงไปเรียนดอกกูสิเข้าคุกนั่น
ย้อนขา
นั่นกูขาพวกมึงสามคนนี่ละพอทั้งลูก
แม่เฟืองแม่เฟืองห้องก็ได้ลูกแม่แม่เฟือง
เจ้าก็เห็นเขาขาลูกกัน
ได้เขามาแล้วดิ
เอ้ยหามึงเอ้ย คนเบิดโลกมีแต่มึงนี่แหละบ่ส่งเสริมลูกเรียนน่ะ
แม่น
ไม่รู้มึงคือเก่งแต่ไม่กูขาขวางเลยรู้
ได้พวกพวกนี้ก็มาเริ่มขึ้นห้วยขึ้นเสียงดังปึ้งปังเนี่ยเป็นไงเอาเนี่ยเอาลงขึ้นเมาสู้เมียฟังกันนะลูก
ยายฝอยครับ
เออ มันเป็นจังไงคือเสียงมาลืมบึ้มบังแท้เขาคือขาคือตีมึงละบักฮะ
แม่ยายฝอยครับ
เออ
แกนครับกับน้องมาขอแม่เพื่องไปเรียนครับยาย
เอาฉันบอกเอาไปเลี้ยงกันนี่พนันตัว
แต่ว่าแม่เพื่องให้พวกผมไปเรียนหรอกครับยาย
แมนอยู่ครับยาย
นี่
แมนอยู่ครับยาย
ตอนนี้ตัวชูแต่กันเอาแท็กซี่ซะตัด
เออ ตัดเลย
เออเอาแท็กซี่ซะคันพ่อกับแม่มึงมาตรงนำสังเวียนไม่ไงนี่สิสนับสนุนทุนการศึกษาเอาอย่างยี่สิบบาท
ว้ายไล่เงินยี่สิบบาทถ้าจะขอจะได้เก็บขยะหาที่แตกอยู่
ยายพ่อแม่สูบ่ส่ง
ไป กูสิส่งเอง
เออกับพ่อแม่ถูบ่ส่งเนาะมุตูเถ่าๆสองแม่นี่ล่ะที่ส่งทุลังเรียนเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกแล้วปะ
ล่ำมันนี่ล่ำมันนี่
รับก่อนนะลูกไป
ล่ำมัน ล่ำกว่านั้น
รับก่อนต้องหันละรับปีหลักกันเตยครับไปเลย
พ่อเจี้ยอุ่นเนี่ยพ่อ
เอาบักลานี่อ้างเสียโรงเรียนไปบักลาเว้าเลี้ยงเสียโรงเรียนไป เอาพวกเจ้าที่ไปอย่างสันเดี๋ยวนี้
เออกระสาดนี่ล่ะ
ถ้าขอไปโรงเรียนกันตอนนี้ละเว้ย
แต่ว่า ครับ
เพราะตอนนั้นแหม่ตอนมุเจ้าเว้าเนี่ยว่าแต่ว่าไม่เฮามีเสียโรงเรียนเฮาที่แบ่งปันมุโตดอกเพราะว่ามีเพียงก้อยไปแต่ว่าของเฮาก็ได้เฮาสิให้ดอกผู้โตวางสิสะปันตัว
โอเคครับ
เออ จังแม่นเพราะว่ามุเจ้าไปนำกันหรอแม่
กะลำ
เออต้องว่าว่าเฮามีเสียโรงเรียนเฮาสิปันมุโตดอกกันมันแม่นเพียงผู้บ้านนั่น
เออ
เดี๋ยวมุเจ้าจังได้ไปเรียนจังว่าได้ที่หนึ่งเด้ลูกมุเจ้ารักไปเรียนแม่เนาะ
ถอย
ว่างแล้วก่อนให้ผู้ใดก่อผู้ใดก่อ
เอารับด้วยลูก
ไอ้อุ่นน้ำ
ยืนรับเอาได้ปะล่ะ
ว่าขึ้นเลยเดี๋ยวพอแล้วสิหาที่ให้
แก่งเพชรน้อยไปนั่งที่พาตาไปโรงเรียน
บอที่เสียอย่าง
เดี๋ยว
วิชาอยากไปหาแต่ความรู้
เออเออเออ
ตอนนี้ผมยังน้อยการศึกษาบ่ทันเก่ง ใจยังสูงยังเซ็งอนาคตข้างหน้าให้แข็งกล้าผู้สุแนว
มีหยังว่ามีหยัง
บอเดี๋ยวมีก่อนรับ
ตอนนี้คิดได้แล้ว ไปนั่งที่บ่มีถอย
เขียน
สิบอกค่อยเร็วไหลสิลงไปรอนั้น
ก่อนตัวพิชาส่งให้ร่างไหนก่อนที่พิชาได้เขียนให้ไหม
มีแต่ล่ำคืนแล้ว
เออเอาว่าขึ้นมาละลูกว่างไหนไอ้ว่าซื่อๆกันเกิดฟังมาว่าแต่ว่าอันขอฟื้นแน่ครับ
ผู้เก่าใช่ขอเพิ่ม
อยากฟังซื่อๆบ่เกี่ยวกับเรื่องก็ได้
เสียงลูกไปเกี่ยวกับเรื่อง
บ่เกี่ยวกับเรื่องเอ้า
เอาให้มันได้ดอกเนี่ยหาเรื่อง
แต่ว่าตอนตอนที่เขา
ให้มันได้